โอ้ ขนาดนี้ก็ยุงขนาดเลย พี่น้องจ๋า ยุง ยุง เอาล้าง เดี๋ยวเบิดแล้ว เสร็จแล้วค่ะ โอ้ย เดี๋ยวสิไปตัดขนหมาต่ออีกพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะ นิดนึง โอ้ แห้งแห้ง น้ำแห้งโพด มันแรงเกินไปก็บ่ดี ใหม่ นี่แหละ โอ้ย แต่ละมื้อนะ งาน ต้องมาเฮ็ดความสะอาดหมาอีก พาหมาไปอาบน้ำ จักสิอาบอยู่เฮือนหรือว่าสิไปอาบอยู่อ่างนี่ยังบ่รู้เลยนี่ เบิ่งสถานการณ์เนาะค่ะ จะสิพาหมาไปฉีดวัคซีนนี่ โอ้ยละเนาะ เจ้าหมาเจ้าค่ะ ทาสหมา ได้เลี้ยงมันแล้วก็แพงมันจ้า ไปก่อน ไปก่อน มันแคมทาง ไปก่อนนะคะ ดูสะอาดไหม สะอาดหรือยัง ย่านบ่สะอาดจ้ะ สะอาดแล้ว บางเทื่อมันอยู่แคบๆ อะนะ ย่านบ่เห็นอะนะ เฮาต้องเฮ็ดให้สะอาด บ่เห็นบางเทื่อ สะอาดก่อนพี่น้อง ต้องขัดให้มันสวยๆ เลย ไม้ละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย ขายกันบาร์บีคิว ย่านมันบ่สะอาด เพราะมันเป็นร่องตัวนี้นะ ต้องเอามือขีดๆ เข้าไป ร่องๆ ก่อน ทำให้มันสะอาดสะอ้านไปเหรอวะ สะอาดแล้ว เดี๋ยวค่อยล้าง Yes. Over here is small. Over here not สะอาด yet. It's not clean yet. เว้าภาษาอังกฤษก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อ It's not clean. I like clean. It's dirty. โอ้ย บ่สะอาด ข้อยก็ให้มันสะอาดแล้วเนาะ พี่น้องจ้า ต้องให้มันสะอาดนะจ้า โอ้ย ละเนาะ ค่ะ พอแห้งแล้วจ้ะ นี่สะอาดแล้วบัดนี้ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วบัดนี้ แม่นบ่คะ บ่สะอาดแล้วมันบ่มีความสุขเวลาเฮ็ดงาน ลูกค้าเขาก็มักสะอาดแล้วนะ บ้านลูกค้าก็ลางคนก็คือลูกค้า เขาก็อยากเฮ็ดให้มันสะอาดนะพี่น้องเนาะ ซ้อน โอ้ มีซ้อนนำ เดี๋ยวค่อยไปล้างนำกันนะลูก ทำความสะอาดก่อน ถูถัง ถูถังกะละมังหม้อ ถ้าบ่ได้ไปตลาดก็อันนี้ละเตรียมตัวอันถาดเนี่ยทุกอย่างเอาไปเฮ็ดโรงทานพี่น้อง โรงทานจะเฮ็ดโรงทานอันวันเสาร์นี่ โอเค บาดนี้มีของดีอยู่นี่ แคบอีกเต็มเลย มาล้างพื้นมันก่อน ความสะอาดอีกรอบนึงแล้วก็ไปตากแดดจ้า จะที่แดดให้ตากบ่มื้อนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ตากแดดเพิ่งแดดเอาไว้ จะสิมีแดดบ่จ้ามื้อนี้ อยู่หมดนี่ บนมืดมือเลย คลิปนี้ขออนุญาตจบส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ